อยู่ไม่เกิน ไม่เกินสิบสองคะแนนนะฮะไม่เกินสิบสองคะแนนแต่หนึ่งในสิบสองคะแนนนั้นจะมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลือกอยู่หนึ่งคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นสวทุกๆคนเนี่ยมีคะแนนที่ประชาชนเลือกมาไม่เกินสิบสองคะแนน ไลฟ์สดนะ สวัสดี เพื่อนๆนะ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี พี่น้องประชาชนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ผมสสมงคลกิจกำลังเดินทาง ไปสภาผู้แทนราษฎรนะฮะ วันนี้มี ภารกิจที่สำคัญก็คือการ โหวตการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมดประมาณสิบสามฉบับด้วยกันนะครับสิบสามฉบับด้วยกันสวัสดีพี่สาธิตวงจันทร์นะฮะอยากเดินทางไปเชียงใหม่จังเลย นะเชียงใหม่เอ๊ะจำไม่ได้พะเยามั้งน่าจะเป็นพะเยานะกวานพะเยาใช่ไหม อ่ากวานพะเยา ว่างๆเดี๋ยวจะไปลงพื้นที่นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เดินทางไปที่นครปฐมนะครับไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนนครปฐมนะครับ อ่านครปฐมพรุ่งนี้ก็ไปไหว้พระตอนตั้งแต่เช้าเลยที่พระปฐมเจดีย์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงสัปดาห์หน้าจะลงพื้นที่อีสานนะครับ จะลงไปที่อุบลราชธานีแล้วก็มุกดาหารนะครับมุกดาหาร แล้วก็พอไปอีสานเสร็จจะลงใต้จะไปเจอพี่เชษฐ์ไม้กลางไพนะครับไปเจอพี่เชษฐ์นะครับ รัฐธรรมนูญจะออกมาแบบไหนก็ช่างนะครับ พรรคไทยศรีวิไลก็เดินต่อนะครับ จะเป็นแบบคิดคะแนนแบบเดิมหรือจะคิดคะแนนแบบใหม่ อ่าก็เดินต่อนะครับ อ่าพรรคไทยศรีวิไลยอมรับคำตัดสิน ของพี่น้องประชาชน เอ่อแล้วแต่พี่น้องประชาชนถ้าพี่น้องประชาชนจะให้ไปต่อก็ไปต่อจะให้กลับไปสอนหนังสือก็ไปไปเป็นวิศวกรก็ไปนะฮะแล้วแต่พี่น้องประชาชนนะครับ เอ่อพี่ว่าก็กล้องมันก็ชัดแล้วนะ อ่ะเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ได้ฟังคำอภิปรายของสสไอ้สวหลายท่านนะฮะสวหลายท่านนะฮะที่ชอบว่าอ่าบอกว่าสสพรรคเล็ก เป็นสสปัดเศษ นะครับ ผมขออธิบายนะฮะ คำว่าสสปัดเศษเนี่ย คือสสปัดเศษมีสสปัดเศษทุกพรรคนะฮะทุกพรรคการเมือง พรรคใหญ่ๆคนสุดท้ายก็ปัดเศษเหมือนกันนะครับ พรรคพลังประชารัฐคนสุดท้าย พรรคเสรีรวมไทยคนสุดท้ายพรรคเพื่อไทยไม่มีปัดเศษเพราะพรรคเพื่อไทยมีเฉพาะสสเขตนะฮะสสอนาคตใหม่หรือก้าวไกลคนสุดท้ายก็ปัดเศษนะครับสสปัดเศษเนี่ยคือเป็นสสบัญชีรายชื่อของคนสุดท้ายของทุกพรรคนะครับของทุกพรรค ที่มีประชาชนเลือกมา ตั้งแต่ สามหมื่นหกพัน คะแนนจนถึงประมาณ หกหมื่นเก้าพัน คะแนนนะครับต่อคนนะฮะต่อคนนะครับ ต่อคนนะครับสสเขตเนี่ยเขาจะได้คะแนนกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งหมื่นเก้าพัน สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน สามหมื่น กว่า แล้วก็ ห้าหมื่น กว่ามีบางคนมีคุณศรีนวลบุญลือเท่านั้นนะครับที่เลือกตั้งซ่อมเราได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ นะครับมีแค่คนเดียวนะครับสสส่วนใหญ่โดยเฉลี่ยแล้วคะแนนอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น คะแนน สองหมื่นแปดพัน นะครับสสเขต ส่วนสสบัญชีรายชื่อ เอ่อพวกที่ไม่ปัดเศษเขาเรียกว่าเต็มคนจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เอ่อ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าสิบหก นะครับ ส่วนสสที่ไม่เต็มคนเอ่อคนสุดท้ายของสสบัญชีของทุกพรรคเนี่ยคะแนนจะอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ถึง หกหมื่นเก้าพัน ซึ่งเป็นคะแนนของพี่น้องประชาชนเลือกมานะครับ เพราะฉะนั้นสสทั้งแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อก็มีประชาชนเลือกมา ซึ่งแตกต่างจากสวสองร้อยห้าสิบนะครับสวบอกว่า ชอบถามว่าตกลงแล้วเนี่ยชอบว่าเรียกสสปัดเศษเป็นการด้อยค่านะครับเป็นการด้อยค่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ประชาชนเลือกมานะครับ ส่วนสวเองเนี่ย ประชาชนเลือกมาสสปัดเศษอย่างน้อยก็ สามหมื่นหกพัน คะแนนเนี่ยเขาถึงได้เป็นสส ถึง หกหมื่นเก้าพัน นะครับ ถ้าเต็มคนก็ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับ แต่สวเนี่ย สองร้อยห้าสิบคนแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันสว หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คนเนี่ย พลเอกประยุทธ์เป็นคนเลือกมานะครับเพราะฉะนั้นคนที่เลือกสวสวจะมีคนละหนึ่งคะแนนนะ ได้หนึ่งคะแนนจากพลเอกประยุทธ์ครับสวภูมิใจไหมครับพลเอกประยุทธ์ก็คือประชาชนคนหนึ่ง เลือกสวมาหนึ่งคะแนนอย่างน้อยๆก็มีพลเอกประยุทธ์เลือกหนึ่งคนแล้วกันฮะสวนะฮะเพราะกรรมการสรรหาเนี่ย ที่เลือกกันมาเนี่ยมีไม่เกินสิบสองคนเก้าคนไม่เกินสิบสองคนเพราะฉะนั้นสวแต่ละท่านเนี่ย จะมีคะแนนโหวตเนี่ยอยู่ไม่เกิน ไม่เกินสิบสองคะแนนนะฮะไม่เกินสิบสองคะแนนแต่หนึ่งในสิบสองคะแนนนั้นจะมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลือกอยู่หนึ่งคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นสวทุกๆคนเนี่ยมีคะแนนที่ประชาชนเลือกมาไม่เกินสิบสองคะแนนนะครับไม่เกินสิบสองคะแนน นะคนสุดท้ายที่เลือกชี้เป็นชี้ตายคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สสเนี่ยเขาประชาชนเลือกมาสวเนี่ยพลเอกประยุทธ์เลือกมาจำใส่หัวเอาไว้นะครับ ทุกคนนะฮะสวทุกคน แต่อีกหกคน พลเอกประยุทธ์ไม่ได้เลือกมานะฮะสวโดยตำแหน่ง ปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการกองทัพไทยผบตรผบทอผบทบ พวกนี้นะครับ ไม่ได้เลือกมาเพราะว่ามาโดยตำแหน่งนะครับ แล้วก็สวอีกสองอีกห้าสิบท่าน ที่เขาสรรหามาโดยเลือกกันเองมีผู้สมัครอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น คนนะครับ เลือกกันเองให้เหลือ เลือกกันเองให้เหลือประมาณสองร้อยคนนะครับสองร้อยคน เมื่อสองร้อยคนเสร็จปุ๊บผ่านกรรมการสรรหาสิบสองคน สุดท้ายพลเอกประยุทธ์เลือกนะฮะ เลือกมาก็สิบสองคะแนนก่อนพลเอกประยุทธ์เลือกใช่ป่ะไม่เกินสิบสองคะแนน สุดท้ายแล้วเนี่ยสวทุกคนก็มีประมาณอย่างน้อยๆเนี่ยมีพลเอกประยุทธ์เลือกหนึ่งคนละหนึ่งคะแนนแล้วก็มีบิ๊กป้อมเป็นคนเลือกนะฮะ แล้วก็มีสวที่เป็นสวด้วยกันเองอาจารย์พรพงษ์พรเพชรเนี่ยก็เลือกกันเองอยู่ประมาณไม่คนละไม่เกินสิบสองคะแนนน่ะ นะครับสวทั้งหมดอ่ะ ตัดหกคนออกไปก็จะเป็นสวสองร้อยสี่สิบสี่คน มีพลเอกประยุทธ์เลือกมานะฮะโดยโดยโดยหลักคือพลเอกประยุทธ์เลือกมาหนึ่งคะแนนนะครับ หนึ่งคะแนนนะฮะหนึ่งคะแนนแต่ส่วนสสปัดเศษเนี่ย มีประชาชนเลือกมาไม่น้อยกว่า สามหมื่นหกพัน คะแนนจนถึง หกหมื่นเก้าพัน นะครับ ซึ่งเป็นสส คนสุดท้าย ของทุกพรรคการเมืองนะฮะ ของทุกพรรคการเมืองนะครับ อันนี้ตกลงเข้าใจกันเข้าใจตรงกันนะครับระหว่างข้อแตกต่างระหว่างสว กับสส ปัดเศษนะฮะปัดเศษนะฮะจะได้เข้าเข้าใจตรงกัน นะครับ ก็ต้องเข้าใจนะสสวพวกนั้นก็พลเอกประยุทธ์เลือกมาหนึ่งคะแนนนะนะแล้วก็กรรมการสรรหาไม่เกินสิบสองคะแนน ก็ต้องเข้าใจนะฮะสส ที่เขาหัวแข็งๆเหมือนเหมือนเหมือนสสมงคลกิจเนี่ยก็ประชาชนเขาเลือกมาแบบนี้ มันก็ต้องหัวแข็งแบบนี้แหละเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ยอมสีโลลาบลุงตู่นะเพราะว่าลุงตู่ไม่ได้เลือกมานะครับ ไม่ได้เลือกมา แล้วก็ ทำไมต้องปัดเศษนะฮะก็ต้องเข้าใจว่าเพื่อไทยอ่ะ ได้สสบัญชีเขตเกินเกินสสพึงมีไปยี่สิบหกคน เพราะฉะนั้นสส ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน นะพันคะแนนต่อคนนะครับต่อคนนะ เขาได้เกินพอได้เกินเสร็จปุ๊บพอมาคิดสสบัญชีรายชื่อ มันก็เอ่อเขาคิดคะแนนรวมทั้งหมดมันได้มันได้เท่าไหร่มันได้ตั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคนน่ะสสบัญชีรายชื่อมันมีแค่หนึ่งร้อยห้าสิบคนเขาก็ต้องบัญญัติไตรยางให้เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบคน ถูกปะ เราก็นับคะแนนเอาต้องบัญญัติไตรยางเพราะมันเกินน่ะ ถ้าที่ที่บอกว่าทุกคนบอกว่าได้สส พรรคนู้นพรรคนี้อนาคตใหม่ก้าวไกลเสรีรวมไทยหรือพรรคอื่นๆหรือพรรคพลังประชารัฐพรรคประชาธิปัตย์ บอกว่าเอ้ยสสเนี่ยเขาได้ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ก็จริงแต่ถ้าหารแล้วมันได้สสหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคนโว้ยมันได้สสบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคนกฎหมายรัฐธรรมนูญก็ให้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบคนมันก็ต้องทอนมันหยัดตะยางอ่ะ มันหยัดตะยางนะครับ เพราะฉะนั้นเข้าใจเข้าใจตรงกันนะว่าสสปัดเศษเนี่ย พี่น้องประชาชนเลือกมานะ สามหมื่นหกพัน คะแนนจนถึงประมาณ หกหมื่นเก้าพัน เป็นสสคนสุดท้ายของบัญชีรายชื่อทุกพรรค ส่วนสวเนี่ยอย่างน้อยมีหนึ่งคะแนนจากพลเอกประยุทธ์นะฮะเพราะพลเอกประยุทธ์เลือกมาแล้วแต่ละคนเนี่ยก็จะมีไม่เกินสิบสองคะแนนนะฮะเพราะกรรมการสรรหามีสิบสองคน ยกเว้นสวที่มาโดยตำแหน่งหกคนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันนะครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ